สวัสดีครับนี่พบผมวิชัย ptt นะครับวันนี้เรามาอยู่กับ L3218 นะครับ ตัวนี้ก็ เป็นรุ่น L เริ่มต้นนะครับ32แรงม้านะครับ ตัวนี้ราคาเงินสดนะครับตัวเปล่านะครับอยู่ที่ 48,000 บาทนะครับ แต่ราคาที่เห็นนี้คือรวมใบมีดนะครับรวมใบมีดนะครับราคาเงินสดอยู่ที่ 450,800 บาทนะครับ ใบมีดก็จะเป็นFD นะครับ 144D นะครับ ประมาณนี้นะครับ32แรงม้านะครับ ตอนนี้นะครับ มีไร่อ้อยฟรีดาวนะครับผม ไม่มีไร่อ้อยดาวเท่าไหร่ไม่มีไร่อ้อยดาวแค่ 15,000 บาทนะครับ ได้รับรถไปใช้งานนะครับส่งแค่ปีละ 95,833 บาทนะครับ6ปีนะครับ6ปี แล้วก็มีงวดย่อยนะครับ 2,066 งวดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์3สูบนะครับ เครื่องยนต์3สูบ เกียร์ก็เป็นเกียร์ synchro shuttle นะครับ เดินหน้าถอยหลังโดยไม่ต้องหยุดรถนะครับ ก็คือเป็นตัวประหยัดครับตัวนี้เป็น8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลังนะครับ ประมาณนี้ครับให้ดูครับ มีที่จับขึ้นนะครับ ส่วนยางนะครับยางหน้าจะเป็น700ขอบ16นะครับ ตัวนี้เป็นยางหน้านะครับ ส่วนยางหลังก็เป็น 11.2 ขอบ24นะครับ ตัวนี้เอาไปลงนาได้นะครับเพราะว่าโรตารี่ตัวนี้นะครับใช้กับ ตัวของ40แรงได้เลยนะครับ1 เมตร 64นะครับ ให้ดูข้างหลังนะครับ ตัวนี้ดูคร่าวๆก็ body ใกล้เคียงกันนะครับกับตัว40แรงนะครับเพียงแค่ว่ายางเล็กกว่าแรงม้าน้อยกว่านะครับ บางยางลึกๆไว้ลงนานะครับ เบาะตัวนี้เบาะของคูโบต้าก็จะเป็นเบาะค่อนข้างนุ่มนะครับ เบาะนุ่มมากนะครับ เป็นสปริงข้างล่างนะครับตัวนี้นะครับเป็นสปริงนะครับสามารถยืดหยุ่นได้ระดับหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัว3218นะครับ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อที่คูโบต้าจากเกษตรยนต์นะครับที่ หมายเลขนะครับ 042 นะครับ 378 211 นะครับผมหรือติดต่อที่เบอร์วิชัยนะครับ 083 338 3507 ครับ มารับรถนะครับไปใช้นะครับในงานนะครับฝนตกแล้วนะครับ เดี๋ยวสักหน่อยก็ได้ลงนาครับตัวนี้ลงนาได้สบายครับไม่ต้องใส่แท็กนะครับดูที่บางยางสวยๆนะครับ ความสวยงามนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู เครื่องนิดนึงนะครับ นะครับ3สูบนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์3สูบไม่มีเทอร์โบนะครับ เป็นกรองแบบแห้ง2ชั้นนะครับ นี่เป็นเครื่องยนต์ น่ารักน่ารัก32แรงม้านะครับ ตัวนี้มีไฟ LED ให้นะครับ นะครับเป็นไฟที่ไว้ใช้กลางคืนนะครับเวลาเราใช้งานเวลากลางคืนนี่จะส่องสว่างนิดนึงครับได้เห็นทางนะครับ คานหน้าก็เป็นแบบเฟืองเฉียงทั้งระบบนะครับเป็นเพลาตั้งนะครับของคูโบต้าจะเป็นเพลาตั้งทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับเป็นซีลกันน้ำเป็นระบบปิดทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นพวงมาลัย power นะครับ หมุนคล่องตัวสบายนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ครับท่านใดที่สนใจก็ มาเลยครับดาวแค่ 15,000 ครับส่ง 95,000 นะครับ6 ปีนะครับ ตัวนี้ก็มีส่วนลดให้นะครับ ตรงนี้ก็ดาว 15% นะครับใช้เงินดาวออกรถแค่ 15,000 นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ